สวัสดีครับ ผม นายอัศนีรสนิ่ม ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงานกับการนำเสนอข่าวสารประจำสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนสิงหาคม มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยครับ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบเช็คเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ตามโครงการเงินกู้เพื่อบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัส โคโรนา 2019 แก่สหกรณ์ออมทรัพย์ โรงแรมรอยัลออคิดเชอราตันจำกัด วันจันทร์ที่ 8 สิงหาคม 2565 นายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานมอบเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน โดยมีนายเดชาพฤกษ์พัฒนารักษ์รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ร่วมเป็นสักขีพยาน ซึ่งเป็นเงินกู้ตามโครงการเงินกู้เพื่อบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้แก่สหกรณ์ออมทรัพย์โรงแรมรอยัลออคิดเชอราตันจำกัดจำนวน 5 ล้านบาท มีนายธนิสรจันประสิทธิ์รองประธานกรรมการ และนางสาวชัญญกันภูวอริยธนาชัย ผู้จัดการสหกรณ์เป็นผู้รับมอบ โดยสหกรณ์จะนำไปใช้เพื่อเสริมสภาพคล่องทางการเงิน ให้กับสมาชิกในการใช้จ่ายชีวิตประจำวัน และเพื่อปลดเปลื้องหนี้สินที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงให้กับสมาชิก คาดว่าเงินกู้ที่สหกรณ์ได้รับในครั้งนี้ จะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ประมาณ 269 คน กองสวัสดิการแรงงาน ร่วมเป็นเกียรติในงานรณรงค์สัปดาห์นมแม่โลก ในเดือนวันแม่แห่งชาติ วันจันทร์ที่ 8 สิงหาคม 2565 เวลา 13:30 น.อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้นายวิสุทธิ์คงสุจริต ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน เป็นผู้แทนเข้าร่วมเป็นเกียรติในงานรณรงค์สัปดาห์นมแม่โลก ในเดือนวันแม่แห่งชาติ ภายใต้แนวคิด Step Up for Breastfeeding Educate and Support เสริมพลังสร้างความรู้ก้าวสู่วิถีนมแม่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสื่อสารให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการเลี้ยงดูลูกด้วยนมแม่อย่างเดียว 6 เดือน และให้อาหารตามวัยควบคู่กับนมแม่จนถึง 2 ปี หรือนานกว่านั้น และเพื่อสื่อสารสังคมให้ทราบนโยบายและมาตรการในการส่งเสริมสนับสนุน และปกป้องการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ของประเทศไทย โดยมีดร.สาธิต ปิตุเดชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานกองสวัสดิการแรงงาน ประชุมกองสวัสดิการแรงงาน ประจำเดือนสิงหาคม 2565 วันพฤหัสบดีที่ 11 สิงหาคม 2565 เวลา 13:30 น.นายวิสุทธิ์คงสุจริต ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน เป็นประธานการประชุมกองสวัสดิการแรงงาน ประจำเดือนสิงหาคม 2565 โดยมีผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์สวัสดิการแรงงาน ผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ผู้แทนกลุ่มงานส่งเสริมสวัสดิการแรงงาน ผู้แทนกลุ่มงานคณะกรรมการสวัสดิการแรงงาน หัวหน้างานบริหารทั่วไป และเจ้าหน้าที่จากศูนย์เด็กเล็ก จังหวัดนครปฐมและสมุทรปราการ เข้าร่วมประชุมเพื่อติดตามผลการดำเนินงาน พัฒนาปรับปรุงประสิทธิภาพของการปฏิบัติงาน แก้ไขปัญหา อุปสรรค และกำหนดแนวทางการปฏิบัติงานร่วมกัน ข่าวต่อไป จะเป็นการนำเสนอข่าวสารความเคลื่อนไหวการดำเนินงาน ของศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย ในพระราชูปถัมภ์ โดยมีกิจกรรมสำคัญ ดังนี้ วันจันทร์ที่ 8 สิงหาคม 2565 ศูนย์เด็กเล็ก จังหวัดสมุทรปราการ ได้จัดการแข่งขันระบายสีภาพกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ประจำปี 2565 12 สิงหาคม 2565 ของเด็กปฐมวัย ระดับชั้นเตรียมปฐมวัย ถึงระดับชั้นปฐมวัยปีที่ 3 เพื่อส่งเสริมให้เด็กปฐมวัย ได้พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก แสดงออกด้านความคิดสร้างสรรค์ และกิจกรรมสุดท้าย วันพฤหัสที่ 11 สิงหาคม 2565 นายวิสุทธิ์คงสุจริต ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน มอบหมายให้นางเรืองรองสังวิบุตร นักพัฒนาการเด็กเล็ก ศูนย์เด็กเล็ก จังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานในกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ประจำปี 2565 พร้อมด้วยบุคลากร เจ้าหน้าที่เด็กปฐมวัย และผู้ปกครอง ร่วมลงนามถวายพระพร เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2565 เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติในพระมหากรุณาธิคุณ แสดงออกถึงความจงรักภักดี และเพื่อให้เด็กปฐมวัยได้ตระหนักถึงความกตัญญูต่อพระคุณของแม่ และทั้งหมด คือข่าวสารประจำสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนสิงหาคม 2565 ของกองสวัสดิการแรงงาน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงาน เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆด้านสวัสดิการแรงงาน ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ